ในกันได้เลยนะคะ และช่วงนี้ ใครที่อยู่บริเวณด้านข้างนะคะ อยากจะเก็บภาพบันทึกณช่วงเวลานี้ไว้เรียนเชิญเลยค่ะขอบคุณดรโชคชัยนะคะจะยังอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะเอาละค่ะทุกท่านคะคาดว่าในช่วงนี้เนี่ยเราก็คงจะพร้อมกันแล้วที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการปล่อยตัวการแข่งขันฟาร์มโชคชัยบางกอกโค้ช tour de farm 3ครั้งนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าด้านล่างด้านหลังพร้อมหรือยังคะ
พี่น้องชาวเสือที่รักทุกท่านครับได้เวลาที่จะต้องหลับปฏิทินและมีความสุขกันแล้ว
ค่ะ พี่ตามคะและแน่นอนเราจะ เริ่มนะคะที่จะนำเรียกว่ามีผู้เป็นสักขีพยานในการปล่อยตัวในครั้งนี้ด้วยนั่นคือผู้สนับสนุนนั่นเองนะคะ และจะมีผู้สนับสนุนที่จะเป็นสักขีพยานในการปล่อยตัวร่วมโบกธงครั้งนี้จำนวน 6 ท่านได้แก่ 1 คุณวรวัฒน์นะคะจุลจิตรวัฒน์ค่ะ Senior Vice President บริษัทโพสต์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชนขอกราบเรียนเชิญรับธงณจุดปล่อยตัวนะคะ
2ค่ะ คุณอิทธิฤทธิ์ประคำทองนะคะบรรณาธิการนิตยสาร Cycling Touch Thailand บริษัท Post Publishing International Media จำกัดค่ะ
ค่ะ อันดับที่ 3 นะคะ คุณรังสิมากสิรานันท์นะคะ Managing Director บริษัทโพสต์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ
4ค่ะ ตัวแทนจากบริษัทสยามไดกินเซลจำกัดค่ะ
อันดับที่ 5 นะคะ คุณสุมนทาชมทวัฒน์นะคะ รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานภัตตาคารสเต็กเฮาส์สาขาฟาร์มค่ะ
และท่านสุดท้ายนะคะ คุณมานิตรามาศรองกรรมการผู้จัดการกลุ่ม CI ค่ะ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะขาดไม่ได้เลยสำหรับประธานการปล่อยตัวการแข่งขันในครั้งนี้สำหรับ tour de farm ครั้งที่ 2 ก็เป็นท่านนี้และเป็นใครไปไม่ได้ค่ะสำหรับท่านประธานโชคชัยดร.โชคชัยบุญกุลค่ะ
บรรยากาศตื่นเต้น
เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะเราก็จะเริ่มนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของการปล่อยตัวในช่วงนี้นะคะสักขีพยานทั้ง 6 ท่านจากผู้สนับสนุนการแข่งขัน พร้อมกับประธานการปล่อยตัวครั้งนี้นั่นคือดร.โชคชัยบุญกุลกำลังไปพร้อมกันณจุดปล่อยตัว เราจะเก็บภาพที่ระลึกและเป็นภาพประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียวสำหรับภาพนี้ณจุดปล่อยตัวสักครู่หนึ่งค่ะพี่ตั้มคะค่ะ
ครับน้องก้อยครับพี่น้องนักปั่นนะครับชุดแรกขอเป็นรหัส A นะครับรถไว้นะครับชุดแรก นะรหัส A ก่อนนะครับ107 กิโลเมตรนะครับรถไบค์เพราะว่าถ้ากลุ่ม B ไปด้วยเนี่ยนะครับข้อมูลในชิปของท่าน error ทันทีนะครับจะไม่มีผลเลยนะฮะ ชุดแรกนะครับเข้าใจนะครับให้เป็นเฉพาะรถไบค์รหัส A 107 กิโลเมตรก่อนนะครับ
เรียกว่าด้านหน้ายังเก็บบรรยากาศนะคะภาพประวัติศาสตร์นะคะสำหรับการปล่อยตัวครั้งนี้และแน่นอนว่าปีที่แล้วเนี่ยภาพนี้เราก็ได้เห็นครั้งหนึ่งแต่ขอบอกว่าการจัดการแข่งขันครั้งที่ 3 ครั้งนี้เรียกว่าเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ก้อยได้เห็นในครั้งนี้นะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เรารุ้นและรอกันสักครู่หนึ่งนะคะโอ้โหด้านหน้านะคะเรียกว่าพร้อมกันแล้วด้านหลังก็พร้อมค่ะใจเกินร้อยกันเลยทีเดียวนะช่วงเวลานี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะ เรียกว่าเข้าสู่สนามแข่งกันในอีกไม่กี่วินาทีนะคะ เรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับนักแข่งทุกท่านด้วยนะคะน้องเป๊ก
ค่ะ
ค่ะและที่สำคัญ
เราก็เห็นเตรียมพร้อมกันมาทุกท่านเลยนะคะ
นะคะภาคบ่ายนะคะเราจะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็น King of Tour de Farm นะคะในครั้งนี้และแน่นอนอย่างที่บอกค่ะพี่ตั้มเรามีรางวัลพิเศษนะคะ
King of Tour de Farm
Wearez Gentleman Award ด้วยนะคะเรียกว่านักแข่งผู้ไม่มีความกลัว
ใช่ค่ะ ท่านใดนำมาตลอดลากมาตลอดนะคะอย่างที่พี่ตั้มแจ้งนะคะ
สุภาพบุรุษผู้ไม่มีความกลัว
ใช่ค่ะ เรียกว่า ปั่นเนี่ย
ปรบไม้ปรบมือกันเลยทีเดียวนะคะ
ไม่หายใจหายคอเลยใช่ไหมคะพี่ตั้มตลอดการแข่งขันนะคะ
ครับเป็นสุภาพบุรุษครับ
เห็นนารีแล้วถึง
เอาละค่ะทุกท่านคะ เอาละค่ะเราจะ rolling start ออกไปพร้อมๆกันทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ ชุดแรกนั้นขอเป็นรหัสนะครับรหัส A นะครับ A107 นะครับรหัส A ก็คือจักรยานถนนนะครับจักรยานเสือหมอบนะ รหัส A นะครับทั้งเสือภูเขาและก็เสือหมอบนะครับ ส่วน B นั้นอย่าเพิ่งออกไปนะครับขอเป็น big group เท่านั้นอ้าวตอนนี้หน้าเส้นพร้อมแล้ว น้องก้อยเรามานับเขาดาวพร้อมๆกันครับ
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกันเดี๋ยวก่อนจะนับขอสอบถามนิดนึงนักแข่งพร้อมไหมคะ ไหมคะ กองเชียร์พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรานับถอยหลังกันเลยค่ะ 5 4 3 2 1
อวยพรให้นักกีฬาทุกท่านโชคดีในการแข่งขันครับปีเตอร์พอลลี่แชมป์โลกไซโครครอสแชมป์ประเทศฝรั่งเศสนะครับ หนึ่งในกลุ่มธรรมดานักปั่นครับ คุณต่อครับนันทวัฒน์นาสินพุทธกุลครับหมายเลข46ครับ หนึ่งในนั้นคุณปรินทร์รุจิเกียรติกำจรครับคุณโป้งโมเดิร์นด็อกอยู่ไหนครับคุณโป้งขอมือหน่อยครับคุณโป้งโมเดิร์นด็อกแหมปีที่แล้วนะครับแอบอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆคุณโป้งโมเดิร์นด็อกนะ
ขวัญใจเลยนะคะ
ครับดีเจเอกครับกฤษณาวาริน2084อยู่ไหนครับพี่เอกครับ
2084ค่ะ
อยู่ในบรรยากาศไหมครับพี่เอกครับ ปริศนาวารินนะครับ
กันไม่เจอเลยทีเดียวค่ะช่วงนี้
ครับเยอะเหลือเกินครับและหนึ่งในนั้น นาวินต้าเยาวพลกุลครับหรือว่านะครับนาวินต้าครับ
อยู่ด้านไหนคะเห็นโบกมืออยู่ด้านฟ้านะคะ
โอ้โห
นะคะอยู่ด้านโน้นเลยนะคะ
ยี่ต่อให้เยอะเลยไล่ทันเหรอครับพี่นาวินต้า ครับและได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับหม่อมราชวงศ์เกรียงศักดิ์วรวุฒินะครับอดีตนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทย แล้วก็แฟนพันธุ์แท้อีกหนึ่งท่านครับคุณหน่อยครับชาญชัยบัวสวงครับแชมป์เอเชีย ทีมชาติไทยในอดีตและนะครับตามโชคชัยสเต็กเบอร์เกอร์ อีกหนึ่งท่านครับคุณบุรินทร์บุญวิสุทธิ์ครับพี่ชายของคุณบดินทร์บุญวิสุทธิ์นะครับพี่ชายคุณบุรินทร์กุ๊กไรเดอร์